สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวัตถุมงคลที่เป็นเบญจภาคีนะครับ ก็คือพระที่ยอดฮิตที่สุดของ ประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ อันนี้เป็นรูปแบบที่จำลองมานะครับ แต่ก็ปลุกเสกโดยเกจิที่แบบ ดังๆในยุคนั้นนะครับผม เนี่ยนะก็อยู่ในกล่องเป็นชุดเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเจอพอดีนะครับ ก็เลย เนี่ยนะฮะ เป็นชุดเบญจภาคีย้อนยุคนะฮะ สร้างปี 49 นะครับ กุวัดหนองหมูใต้นะฮะ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับผม เนี่ยนะก็มีพระสมเด็จนะครับ พระนางพญานะครับ พระซุ้มกอนะครับผม เนี่ยพระผงสุพรรณนะครับ แล้วก็พระรอดนะครับ ก็จะครบเสร็จนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับ ผมเก็บมาเป็น10 ปีนะฮะก็ไม่ทันได้ดูนะว่า มี พระอาจารย์ไหนปลุกเสกมั่งก็เห็นว่าเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโทนวัดเชิงหวาย จังหวัดอ่างทอง แล้วก็หลวงพ่อเกิดวัดโพแทนจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อรวยนี่เราก็ทราบกันอยู่นะฮะว่าท่านเข้มขลังนะฮะแล้วก็ได้รับความศรัทธามากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะ ผมมีอยู่ 2-3 กล่องนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูสักกล่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ ลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นกล่องนะฮะเหมือนทำมาในรูปแบบมันเป็นของขวัญนะครับเพื่อนๆพอด้านหลังเนี่ยนะฮะ ก็จะทำเหมือนแบบตั้งโชว์ได้นะฮะมีเหมือนเป็นเหมือนกรอบรูปอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดเรามีเราก็อาจจะตั้งโชว์อย่างเงี้ยนะครับไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นมงคลนะฮะ ข้อความหน้ากล่องก็เหมือนที่ผมซูมให้เพื่อนดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองซูมดูไปทีละองค์นะครับผม นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเริ่มจาก องค์บนขวากับบนซ้ายแล้วกันนะครับ เนี่ยเป็นพระรอดนะครับ ผมเพิ่งเปิดครั้งแรกในรอบน่าจะเกือบ 20 ปีนะครับ ปี 49 ปีนี้ 66 นะฮะ ก็เกือบ 20 ปีแล้วฮะเนี่ยนะฮะ ก็ดีไซน์มาเป็นพระรอดอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ พระรอดจริงๆเนี่ยก็อายุ พันกว่าปีนะครับนี่นะฮะเขียนว่า มีปั๊มตายางนะครับว่า วอตอนะครับ น่าจะย่อจากวัดหมู่ใต้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า บนกล่องเนี่ยเขียน ว่ากุวัด หนองหมูใต้นะครับผม เนี่ยนะฮะนี่คือองค์แรกนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นองค์ เนี่ยนะครับ แกะยากนะครับ เอาองค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นสายล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนางพญานะครับ ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนางพญานะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับมีปั๊มตายางเหมือนกันนะครับ ก็ดีนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยต่อไปสะสมง่ายนะครับ สักครู่นะครับ พอปั๊มตายางเขาก็สะสมง่ายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูองค์ ล่างขวานะครับอันนี้ซุ้มกอนะฮะ เหมือนที่บอกนะครับก็เนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกอไก่ก็จะเป็นซุ้มกอนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันเลยนะครับ มีตายางนะครับบอกพศแล้วก็บอกวัดนะครับ เป็นตัวปั๊มสีน้ำเงินนะครับผม เนี่ยนะฮะ แล้วก็มาถึง เอาองค์กลางก่อนละกันนะครับ องค์กลางนี้เป็นสมเด็จชิ้นฟักเหมือนพระสมเด็จทั่วไปนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็ ข้อความเหมือนกันเลยนะครับหัวตอ คงจากวัดใต้นะครับ49นะครับ องค์นี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเพราะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนี่ยนะครับ ก็น่าสะสมดีนะครับอย่างน้อยก็มีหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับปลุกเสกแน่ๆนะครับ ตามที่กล่องมันบอกไว้นะครับ องค์สุดท้ายนี้น่าจะต้องใช้ เดี๋ยวแยกก่อนนะครับกลัวจะแตกนะครับ นี่เปิดในรอบ10 กว่าปีนะครับไม่เคยแกะออกมาจากกล่องไม่เคยโดนลมโดนอากาศเลยนะครับ ดูสภาพกล่องครับเหลืองอ่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวองค์นี้สงสัยต้องงับจับ ออกมาก่อนนะครับ แน่นมากนะครับกลัวแตกนะฮะ โอเคสุดท้ายนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะวต49นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเอามา เรียงในมือดูนะครับ ทั้ง5แบบนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับ นางพญานะครับซุ้มกอนะครับ ก็สมเด็จนะฮะ พระผงสุพรรณนะครับแล้วก็พระรอดนะครับ เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดของวงการนะครับถ้าเป็นองค์จริงแท้ๆนะครับทั้งชุดนี่โอ้โหมหาศาลนะครับซึ่งเราก็คงไม่ไหวนะครับในการที่จะต้อง เสาะหาด้วยเงินจำนวนขนาดนั้นนะครับ ก็มีแบบนี้ไว้ก็ถือว่าได้บูชา องค์ที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็ปลุกเสกโดยเกจิที่เรานับถือก็โอเคแล้วนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็คงง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับ เนี่ยนะครับชุดนี้นะครับ พระชุดเบญจภาคีย้อนยุคนะครับ49กุวัด หนองหมูใต้อำเภอวิหารแดง นะฮะจังหวัดสระบุรี มีพระรอดพระผงสุพรรณนะครับพระสมเด็จนะฮะ พระนางพญาแล้วก็พระซุ้มกอนะครับที่สำคัญนะปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะจังหวัดอยุธยานะครับหลวงพ่อโทนวัดเชิงหวายนะฮะ หลวงพ่อเกิดวัดโพแทนนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวมีอะไรติดบ้านอยู่ผมก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับแลกเปลี่ยนกันขอบคุณนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ